วันนี้เขาก็อยู่ที่ประตูไซทุกคนปันนี้มา,ยา้ยยังไงมหาบุษดาวท้าบุษดาวแอ,อมมี่บุษดาวเดี๋ยวเ,เข้าไปเมื่วันบรรยากาศกันเลยทุกคน นถ้าก็ยูนที่หน้าประตูใส่เราทุกคนไงนี่งามงามงามทาั้งร้านก็แม่น,น้ำผู้เลยนทั้งร้านไม่เคยมาจะเถื่อแต่หน่อยเผาใหไงวจักทางได้แต่ว่าขี่มัวสวดก็มาก็มาเห็นก็มาเห็นเองวจักทาง ใหญ่ดีทุกคนงามอยู่เลยปีนี้เป็นปีที่สองเนาะที่ว่าอะไรมาเพราะว่าบางบางปีก่อนมาแล้วแต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ไปหลอกกันอะเพราะมีโอกาสคเสร็จ้าบูร์นของเฮาสิบแปดเนาะไปศัตรูอ่าศัตรู x x มาเป็น x หน่อยไดะทุกคนศัตรูเต็ม x junia เนาะไปหาไอ้หักอยู่นะจะไปซ้อมเต้นเลยวันที่กับชิวเป็นนักเต้นอยู่นี่เลยแฮ่ กั S <S นดิบาซาร์คนได้หลายคุณสาวก็ได้แล้ว,วาสาว,ว,ส,าวสาวนักเขียนถ้ามีใบฉสดมาตอนตอนเสาร์มันกับมันกับมุมียังเท่านั้ เขาบอได้เปิดน้ำพุเป็นไฟก็ได้มาตอนคำอะไรก็ได้มาตอนคำมันจะงามออกมาที่แคมป์คองทุกคนน่าจะเห็นคลิปอีอีพีแดกเนาะที่คอยไปแคมป์คองเดี๋ยวเขาสีผ้าทุกคนไปเลาะเดี๋ยวไปจะไดนไอ้นใจ้าไเบียดไปจะไหนสาว ฮะไช่ยใสัแกฮ็ตเดียวหนดิกว่าจะใส่ฝ้าลังข้นใส่ถึงขึ้นจังวะาอาแล้วไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นไปยืนอย่างเงี้ は <laughs> っ